สวัสดีครับชาว Exile ทุกท่าน ในที่สุดวันที่เรารอคอยก็มาถึงกับแพทช์ใหม่ล่าสุด 3.26 Secrets of the Atlas และแน่นอนว่าไฮไลท์ของแพทช์นี้ก็คือลีกใหม่สุดมัน Mercenaries of Trarthus ที่จะเปลี่ยนวิธีการเล่นของเราไปอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณอยากรู้ว่าแพทช์นี้มีอะไรเด็ดๆบ้าง ภายใน 5 นาทีจากนี้ ผมจะสรุปให้ครบทุกประเด็นสำคัญแบบเน้นๆครับ เริ่มต้นกันที่ลีกใหม่สุดเดือด Mercenaries of Trarthus ในลีกนี้เราจะสามารถว่าจ้างทหารรับจ้างมาช่วยเราตะลุยต่อสู้ได้ครับ ทหารแต่ละคนจะมีนิสัย สกิล และไอเทมเฉพาะตัวทำให้เราต้องเลือกคนที่เข้ากับสไตล์การเล่นของเราให้ดีที่สุด เราสามารถพบและจ้างทหารรับจ้างได้จากในแผนที่ และยังสามารถอัปเกรด เปลี่ยนอุปกรณ์ หรือแม้แต่สลับบทบาทของพวกเขาได้ตามต้องการ ระบบนี้เพิ่มความลึกให้กับการฟาร์ม และวางแผนได้มากขึ้น โดยเฉพาะใครที่เล่นคนเดียวแล้วเหงาๆลีกนี้ตอบโจทย์สุดๆครับ ต่อมาคือการเปลี่ยนแปลงในระบบ Endgame แพชนี้มีการปรับใหญ่ใน Atlas Passive Tree โดยมีการย้าย เพิ่ม และ redesign จุด Passive หลายจุดทำให้เราสามารถออกแบบเส้นทางการฟาร์มได้ เฉพาะทางและยืดหยุ่นยิ่งขึ้น และข่าวดีสำหรับแฟนๆ ลีกก่อนหน้า ระบบ Pioneer หรือนักบุกเบิกจากลีกที่แล้ว ได้ถูกนำมาอยู่ในเกมหลักเรียบร้อยแล้วครับ ใครที่ชอบระบบการ craft แบบนี้ เตรียมฟาร์มกันได้เต็มที่เลยครับ อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของแพทช์นี้ก็คือ การยกเครื่องระบบ Betrayal หรือองค์กรทรยศใหม่ทั้งหมดครับ ระบบถูกปรับให้เข้าใจง่ายขึ้น รางวัลดีกว่าเดิม และที่สำคัญไม่ต้องปวดหัว ลากเส้นเชื่อมโยงตัวละครเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ ยังไม่หมด แพทช์นี้ยังมีการปรับสมดุลครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายซีซั่น ตั้งแต่หินสกิลหลัก สกิลวาว หินเสริม Ascendancy ไปจนถึง Passive หลัก ไอเทม unique และไอเทมทั่วไป เรียกได้ว่าใครที่เล่น build เดิม อาจต้องมาเช็คใหม่อีกทีเลยครับ และนี่ก็คือภาพรวมของแพทช์ 3.26 แบบสรุปครบใน 5 นาทีครับ ทั้งลีกทหารรับจ้างสุดมัน การเปลี่ยนแปลง Endgame การยกเครื่อง Betrayal และการปรับสมดุลแบบจัดเต็ม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับแพทช์นี้ ชอบหรือไม่ชอบตรงไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบ